สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับแนวถั่วหากินกันอีกแล้วครับโอ้วันนี้
บ่มีแต่หู ครับ
เบานัวหัวมวนอยู่ครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออครับ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
โอ
อัน้นี้อย่างเนี่ยโทร
นี่
สวยเลยสวย
โทร
อันนี้
เลย
อะไรครับนี่พี่น้อง
ตำนาน
จำนาน
เออ นี่เด้
ปาติดตัวเขาเรียกว่า
อืม
ปลัดจิกปลัดจิก
เออ อันนี้อ่า
เปิดน้ำปลัดจิก
สลิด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 
มีผักทุกอย่าง
อันนี้ผักอะไรเนี่ย ผักเกษตรผักเกษตร
อืม
กระเทียมจังไดก็กินอ่ะ
เอาตัวบ่บ้านผมเรียกเกษตรนะ
เกษตรบ้านเรา
เออเออบ้านบ้านผมเรียกเกษตรครับเอากินกับส้มตำโอ้พี่น้องเอ้ยจะบอก
มาโอ้ โอ้
โอ้สวัสดี
เลยดิ ลองชิมจักหน่อยเลยกันนะว้าติตัวซอสเปล่าเลย
อันนี้เด้นี่เด้นี่นี่เด้เด้เด้เราเข้ากันเด้เนี่ยเออเออเออ
อันนี้ กากหมูกากหมู กากหมูเออเออ
เข้ากัน
อร่อย
จะอร่อยขนาดไหนครับพี่น้องเอ้ย
เด้เนี่ย แล้วสำคัญเนี่ยมันมีอันนี้เด้
เออเออเออ
เอออันอันนั้นเขาบอกเข้ามาแล้ว
ให้มันเดียวเขา
ครบดากเลยเนี่ย
เออ นี่พี่น้องเอ้ย
ไป
อร่อยแค่ไหน
มาจากใส่
นี่ครับ
เอาแยกต้องเอาไหม
อร่อยแค่ไหนครับนี่ดูครับ คำหนึ่งครับกินก็ตำส้มครับโอ้พี่น้องเอ้ย
เหี่ยวเลย
อร่อย
แซ่บหลายนัว
เลยกัน
อื
นัวแซ่บนัว
ม อืม
อืม
น้ำปลาใส่หลายแตกจับจับเลยคน
เอานอกลอก
อืม ยังหูไม่เกินเลยพี่น้องเอ้ยอืม
เออ
ครับครับครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมในช่องของแนวถั่วหากินกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ